ถ้าประเทศไทยมีประชาธิปไตยแบบสิงคโปร์อย่างที่บอกนี่เจริญกว่านี้ไปเยอะแล้วครับ ประชาธิปไตยของสิงคโปร์ ไม่มีทหารใช้รถถังใช้อาวุธปืนที่เป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนมายึดอำนาจของประชาชนไป การเลือกตั้งเดี๋ยวนี้การเมืองเดี๋ยวนี้เป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ก็เป็นประชาธิปไตยแบบลุงๆครับประชาธิปไตยแบบที่ไปยึดอำนาจเข้ามาแต่งตั้งองค์กรอิสระของตัวเองเข้าไปหมด ของตัวเองอะไรผิดก็บอกว่าถูกของฝ่ายตรงข้ามอะไรถูกก็บอกว่าผิดยัดสว250คนไปแสดงความคิดเห็นเลือกนายกรัฐมนตรีแทนพี่น้องประชาชน แบบนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยครับ ใครจะมาบอกว่าก้าวข้ามความขัดแย้งแบบนี้เสนอมาอีกผมก็จะก้าวฟาดความขัดแย้งให้ดูครับ